ใช่
โครงการในระยะสั้นของพรรคก้าวไกลนะกับกับประชาชนในพื้นที่ศรีราชามีมีมีอะไรที่จะต้องเร่งแก้ไขผลักดันบ้างคะ
ถามว่าสสดีกว่า เป็นโครงการสสดีกว่า เผื่อจะได้เป็นทางออกของพรรค คือของระยะสั้นเนี่ย ก่อนอื่นเนี่ย เราจะกระตุ้นเศรษฐกิจก่อนในระยะสั้นก็คือ เดี๋ยวจะมีการจัดอีเวนต์ต่างๆ เช่นสุราก้าวหน้า สุราก้าวหน้าเนี่ยเราวางแผนไว้ว่าวันที่ สี่ พฤศจิกาเนี่ย เราจะจัดสุราก้าวหน้าที่เกาะลอยศรีราชา คือเบื้องต้นเนี่ยประสานงานกับแบบท้องที่เรียบร้อยแล้ว พวกประชาชนเบียร์ต่างๆก็ รอรอเรา สรุปงานแล้วก็ส่งไปเพื่อให้เขาเตรียมงานอยู่ แล้วก็รวมทั้งเกาะสีชังเอง เราก็จะผลักดันให้เป็นแหล่งท่องเที่ยว สถานท่องเที่ยว สถานที่ท่องเที่ยว ศรีราชาก็จะเป็น Wellness Center นะคะ นี่คือการกระตุ้นระยะแรกเลยคือการกระตุ้นกระตุ้นเศรษฐกิจ นะคะในระยะสั้น ระยะยาวอย่างยั่งยืนเนี่ย ในใจเนี่ยตั้งใจไว้ว่าจะให้อยากจะให้ชลบุรี ศรีราชาเรา เป็นเมืองท่าซึ่งต่อไปเนี่ย บ้านเราเนี่ยจะกลายเป็นเหมือนเอ่อสิงคโปร์ ในนี่เป็นโปรเจกต์ของสสเองที่อยากจะผลักดันให้เป็นแบบนั้นนะคะประมาณนั้น นี่ซึ่ง